สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรือมานะคะ ขบวนเรือลากจูงค่ะ เออวันนี้มา ที่แม่ตุ้มเห็นมีหัวเรือลากมาลำเดียวนะคะสีสวยสดใสมากเลยหัวเรือลากลำนี้ สะพานปรีดีนะคะสะพานเส้นนั้นสะพานปรีดีเข้าเกาะเมืองอยุธยานะคะ ว้าว มาเที่ยวอยุธยากันนะคะท่านผู้ชมฝั่งที่ตุ้มนั่งอยู่เป็นวัดเกาะแก้วนะคะถึงก่อนวัดพนัญเชิงนิดหน่อยนะคะ เข้ามาจากเลาะทางสถานีรถไฟเลาะมานะคะ เลาะมาข้างวัดกล้วยนะคะมาเที่ยว วัดเกาะแก้วกันด้วยโอ้โหแม่ตุ้มพาทำ Channel เพิ่งเข้ามาครั้งแรกค่ะที่นี่การแนะนำจาก ช่องเรือโยงเจ้าพระยานะคะได้แนะนำให้แม่ตุ้มมาถ่ายตรงนี้สวยมากนี่ก็มีหัวเรือลากจูงตีเปล่ามาว้าว สวยงามค่ะสวยงามท่านผู้ชม วิวสวยมาก วิวสวยมากจริงๆค่ะ หัวเรือลากจูงก็วิ่งมานะคะเรือบรรทุกสินค้านะคะเรือหนัก แล้วก็เรือลำนี้ก็ตีย้อนกลับไปนะคะวิวสวยๆฝั่งนี้วิวสวยมาทำบุญไหว้พระขอพรวัดเกาะแก้วกันได้นะคะโหติดแม่น้ำ number สิบวิ่งตามมาอีกหนึ่งลำค่ะท่านผู้ชม ไปช่วยกันลากเรือเนาะ โอ้บรรยากาศดีมากๆนะคะจุดนู้น นู้นค่ะ วัดพนัญเชิงนะคะฝั่งตรงข้ามกันหัวโค้ง โอ้ยวิวสวยนะคะท่านผู้ชมมาเที่ยววัดเกาะแก้วกันนะคะก่อนถึง วัดพนัญเชิงนิดเดียว ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดจีนนะคะวัดรัตนชัยฝั่งโน้นก็มีให้อาหารปลามีร้านอาหาร บ้านๆขายนะคะก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว เต้าหู้ทอดแม่ตุ้มชอบไปมากเลยฝั่งโน้นไม่เคยข้ามมาฝั่งนี้นะมาฝั่งนี้เป็นครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม มาเที่ยวอยุธยากันนะคะโอ้โห ดูดูดู ว้าว โอ้ number สิบ เหวี่ยงตัวนะคะเข้าไปในกลุ่มขบวนนี้น่าจะมาช่วยลากนะคะ ว้าว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เบอร์สิบกับลำเรือแล้วนะคะท่านผู้ชม จะรับเชือกกันนะคะดูดูเรือ โป๊ะนะคะดูที่เรือโป๊ะนะคะเกียมเชือกแล้วค่ะโอ้ทำงานกันเป็นทีมนะคะ นัมเบอร์สิบก็ถอยหลังไปนะคะเพื่อจะไปรับเชือก ทำไมจะต้องพ่วงถึงสองหัวเรือลากในจุด หน้าวัดพนัญเชิงเพราะจุดนั้นเป็นเป็นจุดน้ำวนแล้วก็น้ำไหลแรงประจบกันนะคะระหว่างแม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยาประจบกัน จะรับเชือกยังไม่สำเร็จนะคะยังไม่สำเร็จ ยังไม่สำเร็จค่ะ พี่พี่น้องดู มีเรือตรงท้ายสองลำนะคะเรือตรงท้ายสองลำนะคะท่านพี่น้อง ตรงท้าย เชือกรออยู่เรียบร้อยอีกลำหนึ่งก็หันหลังให้เรืออีกลำหนึ่งก็ หันหน้าให้เรือนะคะ เดี๋ยวมาดูเรือนัมเบอร์สิบรับเชือกนะคะ โอ้ยังไม่สำเร็จยังไม่สำเร็จ เวิบสำเร็จแล้ว ไอเรือได้รับเชือกสำเร็จแล้วนะคะ โอ้ทำงานกันเป็นทีมค่ะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ รับเชือกเป็นที่เรียบร้อยสามารถจะช่วย ลากให้ผ่านแยกน้ำวนได้แล้วนะคะเบื้องหน้าจะเป็นแยกน้ำวนเนาะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆมีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำกันนะคะ เชือกเส้นใหญ่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่เส้นเล็กๆนะคะ เชือกเส้นใหญ่มาก หนักด้วย โอ้ มามาดูการทำงานกันเป็นทีมสำหรับพี่ๆน้องๆที่มีอาชีพ วิถี วิถีชาวเรือว่างั้นเนาะ ทำงานกันเป็นทีมทำงานร่วมด้วยช่วยกัน ช่วงกระแสน้ำหลากนี่ ต้องร่วมร่วมด้วยช่วยกันต้องทำกันเป็นทีมนะคะใช้ความ เขาเรียกประสบการณ์ มืออาชีพ นี่ก็เรือต่องท้ายสองลำเลยนะคะขบวนนี้ เดิน เดินหน้าเข้าไปหา เรือพ่วงหนึ่งลำแล้วก็ดึงด้านท้ายไว้หนึ่งลำนะคะกลับหน้ากลับหลังกันว่างั้นเถอะ กลับหน้ากลับหลังก็สามารถดึงได้ทั้งหมดนะคะ แล้วแต่ความถนัดเนาะ แล้วแต่ทักษะว่างั้นเถอะ ว้าวเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ เข้าหัวโค้งเลยนะคะท่านผู้ชมโค้งหักศอก ด้านหน้าทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงนะคะ โอ้โห เดี๋ยวจ้องไปเจอแยกน้ำวนด้านหน้านะคะท่านผู้ชมทำไมถึงต้องมีหัวเรือลากถึงสองลำทำไมจะต้องตรงท้ายถึงสองลำเพราะว่าสินค้าในเรือนะคะสินค้าในเรือมีมูลค่านะคะ จะต้องผ่านไปให้ได้นะคะแยกน้ำวนระหว่าง แม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสักประจบกันนะคะ ก็เรือตีเปล่าตีเก่ากลับมาไปช่วยขบวนเรืออีกนะคะ ทำกันเป็นทีม โอ้โค้งไปยังสวยๆค่อยๆไปค่อยๆไหลไปนะคะ สนุกสนาน ดึงแล้วค่ะดึง โค้งนี้ไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชมโค้งนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ โค้งหักศอกด้านทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงนะคะ ฝั่งที่ตุ้มนั่งก็เป็นวัดเกาะแก้วนะคะท่านผู้ชม มาอยุธยามาที่วัดเกาะแก้วแล้วจะได้มุมสวยๆแบบนี้นะคะที่นั่งชายน้ำโอ้โหบรรยากาศดีมาก เป็นโป๊ะนะคะเป็นโป๊ะนั่งชายน้ำแล้วก็มีด้านล่างก็มีการให้อาหารปลามีอาหารปลาขายด้วยนะคะ ทางวัดก็เป็นวัด แบบโบราณนะคะมีโบสถ์โบราณที่แม่ตุ้มเห็นวันนี้แม่ตุ้มก็เข้ามาถ่ายทำคลิปให้พี่ๆน้องชมเป็นครั้งแรกนะคะที่วัดเกาะแก้วครั้งนี้ ดีใจมากๆเข้ามาก็ถึงกับอึ้งตั้งแต่ทางเข้าจนถึงชายแม่น้ำเลยนะคะ มาเที่ยวอยุธยากันนะคะ บรรยากาศดีมากเนี่ยลมเย็นเย็น เรือก็วิ่งไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ ตรงท้ายสอง แล้วก็ดึงสองนะคะ ดึงด้านหน้าสองตรงท้ายสองลำกันเลยทีเดียวขบวนนี้ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์ ถูกใจกดติดตามให้แม่ตุ้มพาทำ Channel สักหน่อยนะคะโอ้ number สองก็เหวี่ยงเลยนะคะตรงท้าย เดินหน้าลำถอยหลังลำ ทำงานกันเป็นทีมนะคะ นู่นเลี้ยวโค้งไปแล้ว ขอบพระคุณอย่างสูงโอ้เสียงปลา บรรยากาศดีมากท่านผู้ชม แม่ตุ้มพาทำ Channel ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามา